สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาพบกับท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาวนาคอมเมนต์ถามมาว่าน้ำท่วมนาแล้วจะได้เงินค่าเก็บเกี่ยว ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ไหม นะครับคำตอบครับ มันคนละส่วนกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกรณีน้ำท่วมนาแล้วเราไปลงทะเบียนรับ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเอาไว้นั้น อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งถ้าหากว่า พื้นที่นาของเราเนี่ยได้รับการประกาศว่าเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปถ้าเราไปลงทะเบียนรับกรณีเงินน้ำท่วมนาเอาไว้แล้วนะครับอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่เนี่ยจะได้หรือไม่นี่ขึ้นอยู่กับ หนึ่งท่านได้ลงทะเบียนปลูกข้าวปีหกห้าเอาไว้หรือยังอันที่หนึ่ง อันที่สองค่าเก็บเกี่ยว เขาไม่ได้เรียกว่าค่าเก็บเกี่ยวครับ น้ำท่วมหรือไม่ท่วมได้ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าเขาไม่ได้ชื่อโครงการไม่ได้เรียกว่าค่าเก็บเกี่ยว ถ้าโครงการเรียกว่าชื่อค่าเก็บเกี่ยวข้าวน้ำท่วมนาแล้วไม่ได้ค่าเกี่ยวแน่นอนนะครับแต่ว่าชื่อโครงการเขาชื่อว่า ค่าบริหารจัดการนะครับและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับชื่อเต็มๆโครงการเขาว่าอย่างนั้นชื่อเต็มๆเขาว่าอย่างนั้นก็หมายความว่าถ้าลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วได้ไร่ละพันทั้งสิ้นครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่น้ำท่วมหรือไม่ท่วมได้ทั้งนั้นเพราะเงินนี้เขาเรียกว่าเงินค่าพัฒนา และพัฒค่า บริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวคือถ้าเกษตรกรลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วนี่ ท่านจะต้องพัฒนาและจัดการเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีจ่ายทั้งนั้นไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นะครับจ่ายทั้งนั้นนะครับไม่เกี่ยวกับน้ำท่วมไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียกชื่อว่าค่าเก็บเกี่ยวนะครับก็จึงจ่ายทั้งนั้น ส่วนจะจ่ายหรือไม่นั้นมันอยู่ตรงที่ว่าโครงการนี้เข้าที่ประชุมคอรอมอเมื่อไหร่อนุมัติไหมนะครับถ้าโครงการนี้เข้าที่ประชุมคอรมอและคอรมออนุมัติโครงการและคอรมออนุมัติงบประมาณจ่ายแน่นอนเพราะว่า เขาไม่ได้เรียกเรียกชื่อว่าค่าเก็บเกี่ยวเขาเรียกชื่อว่าค่า บริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวใครลงทะเบียนไว้แล้วได้แน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณและอนุมัติโครงการนี้ก่อนครับรอฟังเข้าที่ประชุมคอรมอเมื่อไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ